ฮะ
มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ 4มะจะรีวิว นี่ ผลไม้ที่ได้จากสวนตานึกนะครับ มีอะไรบ้างดูดีนะครับ อันนี้มะยมก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวครับ ซึ่งมันได้มาจากสวนตานึกเพราะว่าตานึกปลูกเองครับ
อืม อืม
แล้วอันนี้ก็
เอานอนไปดู
ไม่รู้ว่ามันคือ
อันนี้
กล้วย
อะไรครับ
คือสีแดงครับ
กล้วยคืออะไรมันแก่ตัดไปนะ
ถั่ว
นี่คือถั่วฝักยาวสีแดงครับ
<laughs>
อืมอืม
ไม่รู้ครับ แล้วอันต่อไปครับ
มะละกอครับ
อันนี้เขาไม่รู้ครับ
มะเขือ
มะเขือ
อันนี้มะเขือครับ
อืม
แล้วอันนี้
มะเขือไว้กินกับปลาร้านะ โอ้
คือมะละกอครับ
มะละกอ
โอ้เบาเบาเบา
มะละกอไว้ทำอะไรครับ
มะละกอไว้ตำส้มตำหรือว่าจะเอาไว้กินมะละกอสดก็ได้
ไหนหัวปลีเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
นะตาห้อยไว้รถ
อ้าวไหนร้องเพลงตานึกดิ
ตาหนึ่งมีสวนทุเรียนขยันหมั่นเพียรรดน้ำทุกวัน
โอ้กระสวนพกเองมันเลยไม่
ปลูกพริก
ฮะ
สวนจะนึกหรอก
ปลูกผักด้วยกันปลูกพริกปลูกผักด้วยกันรดน้ำทุกวันทุกวันมันเติบโต
ปลูกผักด้วยการรดน้ำทุกวันทุกวันทุกอย่างเจอ
โอ้โห
วิธีปลูกผัก
อ่าแรปแรปแรป
ทุกวันจะไป
คอกแมงลักใบกะเพรา
อ่ะ
ต้นสะเดาเอาไว้ลวกกับลาบ พระเจ้าเข้ามาสวนแต่ในจะไม่อยากอยู่แต่อยากอยู่แต่ในสวนบอกแล้วอย่าหาไม่ชนของกินกลัวเหม็นสวนทุเรียน
เอาแรปแรปอันนี้ที่นี่ มะเขือมะละกอถั่วฝักยาว มันต้องลงท้ายสระอ
อย่าไปตีเล่น
อืม
เดี๋ยวกินไม่ได้นะมันตก
มะละกอสีเขียวถั่วฝักยาวสีขาว ไม่ใช่
ถั่วฝักยาวสีเขียวแล้วก็สีแดง
เอาลองแรปเนี่ยลองแรปเนี่ยผลไอเนี่ย3 4
และไม่เป็น
หืม
และไม่เป็น
นี่
อ๋อ จริงไง รู้แล้ว
มะเขือ มะเขือถั่วมะเขือมะละกอถั่วฝักยาว
เขาเป็นแฟน ต่อสู้กันได้ นี่ไง
มะเขือมะละกอถั่วฝักยาว มีทั้งต้น สะเดา
อย่าเอาของกินไปตีเล่นนะโยมโยม
ได้ด้วย
โยมครับ โยม
โยมครับของเล่น
อืม
ไม่ใช่ของเล่นเอาวางไว้
ของกิน
ยกขึ้นมาโชว์ที่ยกขึ้นมาโชว์
ถั่วฝักยาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวไว้ทำอะไร
เอาไว้ใส่กับ พวกอาหารแม่ก็กินเละกินกับ
ไหนกินได้เลยไหมนี่เป็นไม่มีสารเคมีเลย
กินได้เลยนี่ไง
ไหน อืม เสียงมันน่าอร่อยมากกรุบกรับมากเอายม
ไม่ชอบกินอ่ะครับ
กินผักเนี่ยกินผักจะได้ฉลาดนะ
ชอบกินแต่ผักกาดครับ
ฟังเสียงพี่มะเฟืองกิน
แครอท ก็เอาไปต้มก่อนครับ
มะยมกินมะเขือนะครับ มะเฟืองกินมะเขือ
ยังไม่ชอบกินครับ
มาเฟืองแน่นอน
มะเฟืองเนี่ยนะ มะเฟืองจะร่างกายแข็งแรงนะ เพราะว่ากินผักเยอะผักจะมีเซลลูโลส
ให้อาหารสัตว์ ให้อาหารสัตว์ ให้อาหารได้เผื่อเลย
วันนั้นไปตากแดดทำอะไรเนาะ
เต็มปากเลย ทุกคนมันเต็มปาก เอาจะเอาหมดเลยเหรอ
อืม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ร้อน
ลมปอก
ตากแดดทำอะไร
ไปเก็บผักแน่เลย ยายไปเก็บผัก
ร้อน
ร้อน ยายไปเก็บผักไปกินที่บ้าน
กินอีกไหม ลมลมลม กินมาละเกาไหม กินทั้งลูก